แม่ชีเทเรซาได้กล่าวว่าที่บ้านเรา เราไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาล และเราก็ไม่ได้รับเงินจากพระศาสนจักร พวกเราซิสเตอร์แต่ละคนเราไม่มีเงินเดือน เราเพียงแต่ เชื่อและหวังในพระญาณสอดส่องของพระเป็นเจ้าเท่านั้น มีซิสเตอร์เข้ามาหาแม่และกล่าวว่าคุณแม่ วันนี้เราไม่มีอะไรกินจริงๆเลยหมดทุกสิ่งทุกอย่างหมด ไม่มีอะไรเหลือเลย คุณแม่ นั่งตะลึง พลางก็สวด วันทามาริยา 2-3 ครั้ง ประมาณ 9 โมง ก็มีรถบรรทุก นำขนมปังมาให้ที่บ้านเรา เอาขนมปังมาเต็มคันรถ เนื่องจากว่า วันนั้น โรงเรียนปิด และที่หอพักก็ปิด เขาจึงเอาขนมปังที่เหลือเอามา ให้พวกเราทาน 2-3 พันก้อน นี่แหละ เราเชื่อและหวังในพระญาณสอดส่องของพระเจ้า ทุกวันนี้พระเป็นเจ้าเท่านั้น ที่เลี้ยงอาหาร พวกเราเลี้ยงอาหารคนแก่คนชราคนตกทุกข์ได้ยาก เพราะเรามีความเชื่อและหวังใน องค์พระเยซูคริสต์เจ้า